ช่างขวัญจารุภาพาซอยผม ร้านเสริมสวยยอดนิยม ในเมืองโพ ต้องร้านจารุภาพาซอยผม
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่างขวัญนำทรงบ๊อบเนาะมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าช่วงนี้อ่าเป็นช่วงของเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ สาวๆหลายๆคนนะคะ ก็จะมาตัดผมให้สั้นขึ้นนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราสระผมอ่ะจะได้ใช้เวลาในการเป่านะคะ น้อยลงนะคะ ก็คือผมที่สั้นอ่ะมันก็จะแห้งไวนั่นเองนะคะเนาะวันนี้ก็ถือเป็นทรงบ๊อบนิยมอีกเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าทรงบ๊อบเนี่ยบอกได้เลยว่าตัดแล้วดูเด็กจริงๆนะคะ และที่สำคัญวันนี้เป็นเนื้อผมแบบธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ผ่านการทำสี ไม่ผ่านการยืดตรงถาวรนะคะ เป็นเนื้อผมที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรสักเท่าไหร่ ผมก็เลยแบบสวยตามธรรมชาติเลย ผมตรงมีน้ำหนักนะคะ ผมแบบนี้นะคะ รับรองว่าตัดทรงบ๊อบแล้วเนี่ย แทบจะไม่ต้องเซ็ตเลยก็สวยนะคะ ปล่อยแบบตามธรรมชาติก็สวยแบบธรรมชาติเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ วันนี้เป็นบ๊อบทุยนะคะ ที่วันนี้ layer ไม่เอาไม่เอาขึ้นไปสูงมากนะคะ เป็น layer แบบ layer ต่ำละกันนะคะ วันนี้นะ ด้วยลักษณะเนื้อผมของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างตรงสวยมีน้ำหนัก แล้วก็มีเนื้อผมนะคะ เป็น ลักษณะผมแบบกลางๆนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ แล้วก็ไม่ถึงกับหนามาก แต่ไม่บางนะคะ ก็กำลังพอดีนะคะสำหรับเคสงานในวันนี้นะ เนื้อผมค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัดเสร็จแล้วเนี่ย จะได้ประมาณไหน เวลาที่เราเป่านะคะ เป่าเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมวิธีการเช็คทรงเนาะ หวีจากขวามาซ้ายนะคะ แล้วก็หวีจากซ้ายไปขวา แล้วก็หวีเสย อันนี้ก็คือวิธีการเช็คทรงในแบบของช่างขวัญที่สามารถใช้ได้กับทุกๆทรงเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนาะ เวลาที่เรา ตัดผมเสร็จแล้วเนี่ย การลงเทคนิคต่างๆเนี่ยสำคัญมากๆเลย ในทรงบ๊อบเนี่ย ช่างขวัญเองเนี่ยเวลาที่เราตัดเสร็จแบบยังไม่ได้เซตทรงเนี่ย ขวัญก็จะลงเทคนิคแบบหลายตัวมากๆ เพราะว่าเทคนิคเนี่ยมันจะช่วยให้ผมสวยตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่เซตเลยนะคะ เวลาลูกค้าเขาสระผมแล้วเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็จะได้เท่ากับที่เห็นในร้านเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้คือ ช่างขวัญจะเป่าด้วยไดร์ลมแบบลมกลางในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นลมร้อนกลาง ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยช่างขวัญจะใช้ไดร์เย็นนะคะ เขาเรียกว่าใช้ลมเย็นเป่านะคะ เวลาที่เราเป่าแห้งแล้วเนี่ยเราก็จะมาตกแต่งกรอบทรง กรอบทรงเนี่ยสำคัญมากเลยสำหรับทรงบ๊อบนะคะ เพราะว่าใช้เวลาในการตกแต่งกรอบทรงเนี่ยนานพอๆกับการขึ้นทรงเลยนะคะ บางเคสงานนานกว่าด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ได้ทรงบ๊อบที่สวยแบบไม่ต้องเซ็ตนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็ มาไกลแล้วก็หลายๆคนก็ ติดตามผลงานของช่างขวัญโดยเฉพาะทรงบ๊อบเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ตัดแล้วก็ บอกว่าแทบจะไม่ต้องเซ็ตทรงเลยนะคะก็จะสวยธรรมชาติ อันนี้ช่างขวัญก็ลงเทคนิคการลดเนื้อผมด้านในนะคะ ด้วยการใช้กรรไกรตัดตัวเดียวนะคะสำหรับทรงนี้ช่างขวัญก็ใช้กรรไกรตัดตัวเดียวนะ สิ่งสำคัญกรรไกรจะต้องคมด้วยนะคะเวลาที่เราลงเทคนิคต่างๆนะ ซึ่งกรรไกรที่ช่างขวัญใช้เนี่ยถือว่าคมนะคะคมแล้วก็เอามาลงเทคนิคต่างๆได้ดีเนาะ ก็คือมีเพื่อนๆเนี่ยก็สั่งจากช่างขวัญเนี่ยแล้วก็รีวิวกลับมากันเยอะมากๆเลยนะคะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเนาะที่รีวิวให้ช่างขวัญนะคะเพราะว่าถือว่าราคาไม่แพงด้วยนะคะไม่ถึงพันนะ ใช้ดีนะคะน้ำหนักพอดีมือแล้วก็ขนาดก็พอดีมือเนาะที่ช่างขวัญใช้ก็คือขนาดหกนิ้วนะคะ อันนี้คือการลงเทคนิคการเจาะนะคะการเจาะลดเนื้อผมส่วนกลางซึ่งเทคนิคต่างๆเหล่านี้ช่างขวัญมีสอนไว้ในคอร์สเรียนของช่างขวัญอย่างละเอียดนะคะในทุกๆตัวมันจะมีวิธีการเจาะยังไงจังหวะลงยังไงแล้วก็ต้องอ่าเลื่อนนิ้วยังไงช่างขวัญก็จะ สอนไว้ในคอร์สอย่างละเอียดนะคะ คนที่เข้าไปเรียนก็จะได้เทคนิคต่างๆที่ช่างขวัญใช้ อย่างแน่นอนนะคะนอกเหนือจากนั้นอยู่ที่ การฝึกฝนแล้วก็การนำไปใช้บวกกับความชำนาญนะคะเวลาที่เราทำบ่อยๆทำ นานๆมันก็จะเกิดความชำนาญเนาะเพราะว่า กว่าที่เราจะชำนาญเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องใช้ระยะเวลาสะสมความชำนาญเนี่ยอยู่หลายปีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดผมแล้วเรามีเทคนิคต่างๆนะคะช่วยในการลดเนื้อผมในการทำผมบางผมผิวเนี่ยแน่นอนทรงผมของเราเนี่ยมันก็จะดูสวยละมุนนะคะ มันจะไม่ทื่อนะคะเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ ทักแชทมาหาช่างขวัญว่าตัดผมแล้วมันยังทื่ออ่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะจริงๆแล้วตัดผมแล้วมันทื่อเนี่ย อ่าถ้าเอาแบบหลักๆเลยถ้าคนที่ผมยืดตรงถาวรมาอันเนี้ย มันมีสิทธิ์ทื่อนะคะมันมีสิทธิ์ทื่ออยู่เพราะว่าส่วนมากผมที่ยืดตรงถาวรเนี่ยมันจะตรงแบบทื่อๆตรงแบบชี้ๆนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยการตัดไม่ว่าเราจะตัดดียังไงมันก็มีส่วนนะคะที่ผมมันจะทื่อได้นะคะมันจะไม่ค่อยงุ้มสวยตามธรรมชาติแบบเนื้อผมธรรมชาติที่ไม่ผ่านการทำเคมีเนาะแล้วก็สองกรรไกรกรรไกรที่ไม่คมนะคะก็มีส่วนเหมือนกันนะคะที่เวลาเราตัดผมออกมาแล้วทำไมดูผมมันเอ่อทื่อๆอันนี้กรรไกรก็มีส่วนนะคะกรรไกรที่ไม่คมมันจะตัดผมไม่ขาดนะคะมันจะชอบอ่าผมจะชอบหลบกรรไกรอันนี้คือกรรไกรเราไม่คมนะคะทุกคนเนาะ อ่าเห็นไหมช่างขวัญลงเทคนิคนานมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วช่างขวัญก็มาใส่ด้วยเซรั่มขวดสีม่วงหนึ่งหยดนะคะเนี่ยเวลาที่เราใส่เซรั่มปุ๊บผมก็จะแลดูเป็นทรงขึ้นมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเซรั่มตัวนี้มันช่วยให้เราจัดทรงง่ายเนาะใช้ได้นะคะ ทั้งสาวๆที่ผมมันสาวๆที่ผมแห้ง ถ้าคนผมมันเว้นโคนนะคะ ใส่แค่ช่วงปลาย นะคะ อันนี้ช่างขวัญกำลังสอนวิธีการเป่าทรงนี้ให้กับลูกค้านะคะ ว่าเวลากับอยู่ที่บ้านเนี่ยวิธีการเป่าทรง เป่ายังไงให้เข้าทรงนะคะ เพราะว่าการเป่าให้เข้าทรงเนี่ยมันก็ช่วยให้ทรงเนี่ยมันเข้าทรง อันนี้คือทรงที่ยังไม่ได้เซ็ตเนาะลูกค้าอยู่ที่บ้านก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เคสนี้ช่างขวัญหนีบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าตอนยังไม่หนีบก็ดูเป็นทรงสวยแล้วเนาะ วันนี้คือน้องยังวัยรุ่นนะคะ ช่างขวัญก็เลยไม่เซ็ตแบบ volume นะคะ วันนี้เซ็ตตรงนะคะ เซ็ตเสร็จแล้วช่างขวัญก็มาใส่เซรั่มอีกหนึ่งหยดนะคะ เป็นการบำรุง เซรั่มนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันช่วยป้องกันความร้อนละหนึ่งนะคะ ช่วยป้องกันความร้อน สอง ช่วยบำรุงให้ผมเรานุ่มขึ้นเงานะคะ ลดการแตกปลายของเส้นผมนะคะ ช่วยลดผมที่ชี้ฟู ใครที่ผมเบา ผมไม่มีน้ำหนัก อันนี้ช่างขวัญแนะนำให้ใช้เป็นประจำ ผมเราจะมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ ใครที่ผมผ่านการทำเคมี อันนี้ช่างขวัญแนะนำให้ใช้ควบคู่กับทรีทเมนต์เคราตินนะคะ ใช้ทรีทเมนต์หมักหลังจากที่หมักทรีทเมนต์เสร็จแล้ว ล้างผมเช็ดผมหมาดๆ แล้วเราก็มาใส่เซรั่ม หนึ่งถึงสอง หยดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วน่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนาะนางแบบคนสวยของเรานะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญทำคลิปสั้นๆ วันนี้ไม่ได้เซตแบบ volume นะ เพราะว่าน้องอ่าน้องหน้าเด็กมากๆเลยนะคะ วันนี้ช่างขวัญเซตแบบผมตรงให้นะคะ ค่อนข้าง เนื้อผมธรรมชาติของน้องก็ตรงอยู่แล้ว วันนี้ไม่ได้เซตปลายงุ้มนะคะ เพราะว่าเคสนี้ตัดแล้วปลายก็งุ้มสวยตามธรรมชาติ รับรองว่าอยู่ที่บ้านไม่เซ็ตก็น่ารักนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของช่างขวัญฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างขวัญทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ ช่วงนี้อาจจะเห็นคลิปของช่างขวัญไม่บ่อย เพราะว่าปวดตานะคะ ทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณนางแบบคนสวยอีกครั้ง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะได้ ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน แล้วกลับมาพบกับช่างขวัญได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะ ขอบคุณค่ะ